ข่อยสาบานได้เลยข่อยบ่เคยลบหลู่ข่อยบ่เคย อกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดี
อย่าพูดอะไรพูดเลยถึงไม่อยากมีแม่แบบนี้
แม่บ้านอื่นมีแต่เขาสรรเสริญในลูกได้ดีระดับดีๆส่วนลูกส่วนหยัง อันนี้อีหยังมีแต่ดึงเขาจุ่มดึงเขาจุ่ม
ลูกไม่อยากมีแม่แบบนี้ไม่ต้องมีไงตัดกัน จบ
แม่ก็แม่เถอะสุดจะทนแล้วเมื่อยูทูบเบอร์นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือที่รู้จักกันในชื่อบิ๊กทิติวุฒิไม่ขอทนอีกต่อไปออกมาไลฟ์สดระเบิดขั้นสุดแรงมาก็แรงกลับแฉมาก็แฉกลับประณามมาก็ประณามกลับไม่ไว้หน้าแม้จะเป็นแม่ลูกกันก็ตาม
หลังคุณแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาไลฟ์พูดต่อว่าลูกชายจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักไปในโลกโซเชียลทำเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคยอดทนต่อเรื่องนี้มานานแรมปีไม่ขอนิ่งเงียบให้ถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียวแล้วออกมาไลฟ์สดขอพูดบ้างทั้งน้ำตาระบายความในใจถึงแม่ม้วนเดียวจบที่ครอบครัวไม่ใช่ safe zone ของตัวเอง
ดูคลิปมาแล้ว รับไม่ได้เมื่อยแทนที่สิเยื่อนย่อลูกให้ลูกให้คนหักลูกเสิร์นสันลูกอันนี้เบ้าให้คนสร้างลูกเบ้าเฮ็ดหยัง แม่บ้านอื่นมีแต่เขาสรรเสริญในลูกได้ดีระดับดีๆส่วนลูกส่วนหยัง อันนี้อีหยังมีแต่ดึงเขาจุ่มดึงเขาจุ่ม ปีนึงแล้วไม่ได้ว่ากันนี่พี่น้องปีหนึ่งแล้วไม่ได้พูดกันเพราะอะไรจะพูดให้ฟังให้จบ เพราะแกก็บอกว่าแกไลฟ์สดแกพูดว่าค่อยว่าให้ค่อยมาไลฟ์สดเขาก็ต้องพูด มื้อนี้ข่อยบอกเลยข่อยสาบานได้เลยข่อยบ่เคยลบหลู่ข่อยบ่เคย อกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดี เสมอมาวัยเด็กอยู่กับย่าตลอดเวลาแม่ก็ไม่เคยจะส่งเงินรายเดือนมาให้ได้แม่อยู่ต่างประเทศได้ผัวฝรั่งก็ไม่เคยจะส่งมาให้ได้หรอความสัมพันธ์ไม่ได้มีมากขนาดนั้น ข่อยไม่ได้รับความอุ่นจากแม่จากพ่อข่อยจากเทือเบ้าไล่สวดเบ้าให้ข่อยเบ้าครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นไบโพล่าหรืออะไรอดทนมันระเบิดเมื่อนี้เขาเอิ้นว่าระเบิดแล้วนี่เด้อตั้งแต่ปีหนึ่งมานี่แกพูดสาดเสียฉันมาอีกปีหนึ่งแล้ว ถ้าชั่ววูบคงไม่ใช่ แกสาดสีค่อยมาอีกปีหนึ่งแล้วเต็มเต็ม เขาก็เก็บเก็บเก็บเบาๆเบาๆเบาๆมาอีกปีหนึ่งปีหนึ่งมันระเบิดมันระเบิด
โดยหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์สดระบายความอัดอั้นตันใจได้ไม่นานนั้นด้านคุณแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์สดบ้างตอบโต้กลับลูกชายเดือดแบบสุดๆพร้อมประกาศลั่นถ้าไม่อยากมีแม่แบบนี้ก็ตัดขาดกันไปเลย
เบงเขาออกมาเขาไปเรียก ไม่มีบุญคุณกันจ้ะอย่าทำอะไรทำเลยลูกคอยไม่ได้พีดไอ้ยังดอกเพราะว่าอย่างไม่ได้เขาไม่ได้ขอมาเกิด บอกลูกคอยไปอ่านแชทขอความเจ้าของให้ดีๆ ก่อนสิเว้าอีหยังน่ะ ไม่ได้ทำร้ายใครแต่บางทีเขามีสิทธิ์เว้าเนี่ยลูกคอยคอยลูกคอยบ่ได้มีบุญคุณหยังกับข่อยเด้อข่อยแค่เบงเขามาข่อยบ่ได้เรียกร้องอีหยังลูกข่อยบ่ได้ผิดอีหยังดอก แม่นี่ผิด ไม่เป็นผู้ดีแม่ปากดีเพราะอย่างนั้นลูกกลัว ลูกไพ่กูก็ให้คงไปให้มันเขาบ่ให้ ผัวเมียมันก็เงินถุงเดียวกันล่ะพูดว่าแจ๊กเงินถุงถุงเดียวกันล่ะ ไม่ต้องมากนี่เรา ลูกไม่อยากมีแม่แบบนี้ไม่ต้องมีไงเขาอยากว่าหลอนเขาอนุญาตให้บอกไม่ห้าม ไม่ต้องยานมาเพราะเพราะเขาเป็นแม่ไงเลยไม่อยากพูดพูดเลยอย่าพูดอะไรพูดเลย คนอื่นจะบอกไม่สงสัยว่าแม่ผิดอหย่างแม่บ่ดีอหย่างถึงไม่อยากมีแม่แบบนี้ ก็ต้องไปกัก แม่ทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้บอกเลย พูดเลยตอนแม่ไปไทยแม่ทำนิสัยอะไรยังไงออกมาเบาเลย ให้เงินแม่ไทยออกมาบอกออกมันเกลี้ยงมันจะบ่ต้องมึงสงสัยอย่างกันแล้วก็ตัดกัน จบ
ซึ่งเรื่องราวสุดเดือดซัดกันไปมาระหว่างคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจบลงอย่างไร และหลังจากนี้จะมีการปรับความเข้าใจกัน หรือจะจบความสัมพันธ์แม่ลูกอย่างที่ประกาศลั่นออกมา คงต้องส่งแรงเชียร์ให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ